ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะครับผมนะก็ขอฝากกดติดตามช่อง ARG กันด้วยนะผมนะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามครับจิ้มที่ปุ่มนี้เบาๆครับผมจิ้มเข้าไปครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดนะผมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องของผมนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆนะก็ฝากกันด้วยนะครับผม ไปเรียบร้อย หากใครนะครับผมที่สนใจซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ แล้วก็ ไอ ดี เกม ROV นะผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปซื้อขายกันทางไหนครับผมนะก็วันนี้เนี่ยผมมีช่องทางมานำเสนอครับผมนะในเฟซนี้เลยครับผมนะเฟซของแอดมินฟลินครับผมก็เป็นบริการซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ผมมีทั้ง FIFA Online สี่ ROV ครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่แอดมินฟลินได้ผมรับรองว่าบริการดีประทับใจผมเครดิตแน่นฮะและที่สำคัญคือราคาเป็นกันเองครับผมถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคไปดูคลิปเลยครับผม ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผม ARG กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็มาอยู่เกม FIFA Online สี่ กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมฮะมาอยู่กับการรีวิวทีมสโมสรปี สิบเก้า ซี แอล บวกห้ากันอีกครั้งหนึ่งครับผมนะก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับการรีวิวทีมสโมสร สิบเก้า ซี แอล บวกห้านะครับเรียกได้ว่าอยู่คู่กับช่องเรามานี่เกือบจะสองเดือนแล้วมั้งผมไม่ใช่สองเดือนกว่าแล้วเหรออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าอยู่มานานมากครับผมแล้วก็ช่วงนี้นี่คือ สิบเก้า ซี แอล เขาเริ่มจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่แล้วอ่ะผมก็เลยคิดว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของฟูลทีม สิบเก้า ซี แอล นะครับนะก็ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆกันด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับนะขอบคุณมากครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ถึงคิวของทีมนี้คุณผู้ชมครับผมเป็นฟูลทีม Paris Saint-Germain นะครับปี สิบเก้า ซี แอล บวกห้านะครับก็เรียกว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจผมสำหรับปีนี้ครับเพราะว่าเป็นทีมที่เพิ่งผ่านเข้ารอบไปโดยการเขี่ยดอร์ทมุนด์ตกรอบไปนะครับแล้วก็คาดว่าในอนาคตเนี่ย stat ของนักเตะทีมนี้นี่น่าจะ up ขึ้นอยู่พอสมควรนะครับผมนะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูทีมกันก่อนนะผมนะมูลค่าทีมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ล้านนะตีไป สองหมื่น ล้านเลยแล้วกันครับผมทีมนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ว่าก่อนไปก็เหมือนเดิมผมต้องขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี มากๆนะครับผมที่ได้ส่ง ไอ ดี นี้เข้ามาให้ผมได้รีวิวนะครับขอบคุณมากจริงครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในทีมเลยดีกว่าฮะไปกันเลยครับผมก็นี่เลยนะครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับฟูลทีม Paris Saint-Germain ปี สิบเก้า ซี แอล บวกห้านะก็เรียกว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าทำอยู่พอสมควรนะผมสำหรับทีมนี้นะเพราะว่ามีตัวเด็ดๆอย่าง Mbappe อยู่ด้วยนะครับผมบวกห้านะตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวที่ผมใช้แล้วมันค่อนข้างจะโคตรเก่งเลยครับเป็นตัวที่โกงอ่ะคือก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วผมนะ Mbappe นี่คือมันเป็นตัว meta ของเกมนะครับนะแล้วก็ในเกมนี่คือแม่งออกมาปีไหนแม่งก็เก่งทุกปีอะนะครับผมแล้วยิ่งปีนี้นี่คือ stat ลองๆยี่สิบ ที วาย ครับผมนะเรียกว่าอย่างเถื่อนครับผมนะจากการเล่นนะมันเป็นตัวที่แบบมีลูกโกงครับมีลูกเบียดลูกโกงแบบลูกดื้อประมาณนั้นครับผมแล้วก็ยิงได้ทั้งสองเท้าแล้วก็ยิงคมด้วยนะครับจากที่เล่นมาน่าจะเสียงเดียวคือการหม่งบอลที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผมสำหรับ Mbappe ครับแต่ว่าอย่างอื่นนี่คือมีครบครับผมนะตัวนี้เก่งจัดๆครับผมบอกเลยแล้วก็ส่วนใหญ่นี่คือผมจับเขาไปเล่นเป็นปีกขวานะไม่ได้หน้าเป้าครับแต่ว่าถ้าจะเล่นจริงผมแนะนำเป็นหน้าเป้าตอนนี้นะครับผมเพราะว่า stat ปีนี้นี่คือมันเหมาะกับการเล่นหน้าเป้ามากกว่าปีกขวานะครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นเมาโลอีคาร์ดี้ผมในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าครับผมสำหรับอีคาร์ดี้ปีนี้นี่ก็เป็นปีที่
Okay.
stat ค่อนข้างดูดีทีเดียวคุณผู้ชมครับผมบวกห้านี่ยิ่งเก่งครับแต่ว่าเล่นจริงผมก็รู้สึกเฉยๆอะไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับผมครับเล่นจริงนะดู stat stat เยอะจริงครับผมยิงคมครับแต่ว่าอย่างอื่นคือมันมันเขาเรียกมันขาดขาดเกินเกินนะครับผมจะเร็วก็ไม่เร็วจะเลี้ยงบอลก็ไม่ค่อยได้ครับจะแข็งก็ไม่แข็งอะไรประมาณเนี้ยนะผมเลยคิดว่ามันไม่ค่อยเข้ามือผมเท่าไหร่ครับแต่ว่าคนอื่นจะเล่นเข้ามือนะอันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับผมแต่ว่าผมนี่เล่นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับผมนะก็นะตามนั้นครับแล้วก็ดิมาเรียครับผมตัวนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันครับผมนะสายเปิดบอลชั้นดีเลยครับตัวนี้ครับถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยมันจะไม่มีพลังแฝง Early Crosser นะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เปิดบอลโกงจัดๆอยู่เหมือนเดิมว่าผมดูจากค่าพลังการเปิดบอลครับหนึ่งร้อยสิบหกนะเปิดบอลแม่งโคตรดีคุณผู้ชมครับผมนะผมแนะนำผมถ้าใครเล่นสายเปิดบอลซื้อมาใช้ซะดีมาเรียผมยืนปีกซ้ายนะครับแล้วก็ตำแหน่ง ซี เอ็ม สองตัวผมเป็นปาโบซาลาเบียแล้วก็มาโกเวลตินะครับสองคนนี้นะยืนคู่กันครับผมซาลาเบียนี่ก็เล่นได้ทั้ง ซี เอ็ม กลางรุกแล้วก็ปีกขวาเลยนะแต่ว่าความเร็วอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ปะเฮ้ยเยอะอยู่นะใช้ได้อยู่ครับเล่นปีกก็น่าจะโอเคอยู่ครับแต่ว่า แนะนำจริงเป็นกลางรุกดีกว่านะครับตัวนี้นะส่วนแวลตินี่ก็เป็นตัวที่บอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นกองกลางตัวเล็กคุณผู้ชมครับแต่ว่าเกมรับนี่ค่อนข้างดีใช้ได้คุณผู้ชมครับวิ่งชนวิ่งอะไรนี่คือค่อนข้างทำได้ดีครับผมนะจากที่เล่นมาคือเป็นตัวเล็กจริงครับแต่ว่านะวิ่งชนแม่งโคตรดีเลยนะครับประมาณนั้นนะแล้วก็ในเรื่องของการทำเกมส่งบอลอะไรแบบนี้ก็เป็นจุดเด่นอยู่แล้วครับผมนะเพราะเขาเป็นตัวที่ส่งบอลได้ดีครับส่งไกลส่งสั้นได้หมดนะประมาณนั้นนะเลี้ยงบอลดีด้วยครับผมสำหรับเวลตินะครับผมแล้วก็ตำแหน่งกลางรับครับผมตัวจริงนะเป็นอีริซ่ากานาเกครับตอนนี้เลยนะครับผมนะ stat ก็ถือว่าค่อนข้างดูดีครับแต่ว่าเล่นจริงผมก็เฉยๆนะตัวเนี้ยจริงๆผมจับเป็นทางด้านของเวลติมายืนยังดูแบบถูสีอะประมาณนั้นนะตัวนี้มันไม่ได้แบบเด่นอะไรมากมายนะจากเล่นมาครับผมสำหรับกานาเกนะครับผมนะแล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสองตัวผมก็ต้องเป็นสองคนนี้อยู่แล้วผมชุดปัจจุบันนะเตียโกซิวาแล้วก็มาควินยอสนะครับผมนะ stat ก็ถือว่าดูดีครับผมทั้งสองคนครับมาควินยอสนี่คือเป็นกองหลังที่มีทั้งความเร็วความแข็งแกร่งแล้วก็เกมรับที่ดีครับแต่ว่ารูปร่างไม่ได้สูงใหญ่มากนะแต่ว่าเล่นจริงก็โอเคครับไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรไม่ได้โมงแบบเสียเปรียบอะไรมากครับผมส่วนเตียโกซิวานี่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะช้านะจะเล่นมาค่อนข้างช้าแล้วก็ตัวไม่ใหญ่มากด้วยครับผมแต่ว่าเกมรับก็ค่อนข้างเถื่อนอยู่นะแล้วก็มีวอนเบอร์นาร์ดแล้วก็เคเลอร์แหละครับผมคนนี้ครับแบ็คขวาผมอ่านชื่อเขาไม่ออกอ่ะไม่ใช่ดิผมออกเสียงไม่ถูกครับประมาณนั้นอ่ะก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไม่ได้นะครับผมนะสองตัวนี้ก็สำหรับวอนเบอร์นาร์ดนี่ก็เป็นปีที่
Okay.
top สุดของเขาแล้วนะเป็นแบ็คที่เรียกว่าความเร็วค่อนข้างจัดจ้านอยู่ครับผม speed ต้นหนึ่งร้อยสิบความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดนะแล้วก็ความอึดโคตรเยอะครับผมหนึ่งร้อยสิบแปดครับผมวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่คือทั้งเกมสบายแน่นอนครับส่วนเคเลอร์นี่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะโอเคนะสำหรับผมครับผมนะเพราะว่าเขาเป็นแบ็คตัวใหญ่ครับผมแบ็คตัวใหญ่แล้วก็ความเร็วไม่ได้ช้าด้วยครับความเร็วก็สิบแปดนะ speed ต้นก็สิบหกครับผมแล้วก็ถนัดสองเท้าด้วยนะเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับผมนะเรียกว่าเป็นแบ็คที่ค่อนข้างจะเล่นได้ดีเลยทีเดียวผมสำหรับเคเลอร์นะครับผมนะแล้วก็ผู้รักษาประตูผมเคเลอร์นาบาสครับตัวจริงก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมคนนี้อยู่แล้วนะครับผม stat ข้างในก็ประมาณนี้นะค่อนข้างเหนียวครับผมในเกมครับเล่นดีใช้ได้เลยครับผมตัวนี้แล้วก็พวกตัวสำรองครับผมก็จะมีเนมานะเนมาปีนี้ถามว่าทำไมถึงได้เป็นตัวสำรองเพราะว่าปีนี้มัน stat มันไม่ใช่ปี top ครับคุณผู้ชมครับนะอันนี้ขนาดบวกหกแล้วนะ stat ยังไม่เท่าดิมาเรียเลยครับผม นะก็เลยคิดว่าเอามาเป็นสำรองดีกว่าครับสำหรับเนย์มาร์นะถ้าไม่ใช่ปี top นะครับผมแล้วก็มีคาวานี่ผมตำแหน่งหน้าเป้าสำรองนะก็เหตุผลก็คล้ายๆเนย์มาร์ผมนะอิคาร์ดี้มันเก่งกว่าครับผมก็เลยต้องจับมาเป็นสำรองนะครับสำหรับคาวานี่นะ
Okay.
<laughs> ไม่มีอะไรมากครับผมแล้วก็แด็กเลอร์ครับผมกับอันเดเลล่านะสองคนนี้ก็ stat โอเคครับแต่ว่าใช้จริงก็เฉยๆครับผมไม่มีอะไรโดดเด่นครับแล้วก็มีคิมเปมเบ้นะตัวนี้เก่งเลยนะจากเล่นมาค่อนข้างเก่งเลยครับตัวใหญ่แล้วก็เขาเรียกอะไรเกมรับก็ใช้ได้ครับถือว่าโอเคอยู่ครับตัวนี้เล่นดีครับแล้วก็มีมูนิเย่ตัวนี้นี่คือบอกเลยว่าผมอยากใช้มากแต่ว่า เอ พี มันไม่พอครับผมเนี่ยเป็นแบ็คที่ตัวโคตรใหญ่คุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดอ่ะส่วนสูงเขาครับรูปร่างมาตรฐานด้วยนะแล้วก็ดู stat ดิครับผมมีทุกอย่างครับผมนะความเร็วก็เยอะด้วยครับเรียกได้ว่าโคตรน่าใช้ครับแต่ว่าได้จับลงไปเป็นตัวสำรองแค่นั้นครับผมสำหรับมูนิเย่นะโคตรน่าเสียดายครับผมแล้วก็มีเซอร์กิโอริโคนะที่เป็นผู้รักษาประตูสำรองครับผมตัวนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวอื่นก็จะเป็นพวกตัวที่เคยอยู่ครับผมนะส่วนปาราเดสนี่ก็อยู่ปัจจุบันครับแต่ว่าไม่มีที่ให้ลงนะส่วนตัวอื่นก็ประมาณนี้ครับผมมีเคอร์ซาว่าที่เป็นชุดปัจจุบันกับแดกบ้าด้วยครับผมนะประมาณนี้ครับผมสำหรับนักเตะปี สิบเก้า UCL บวกห้าของทีมปารีสแซงแชงแมงนะผมเรียกว่าค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่ครับผมนะค่อนข้างโหดใช้ได้นะครับทีมนี้นะจากที่เล่นมาครับผมนะก็ต้องไปดูกันในไฮไลท์กันต่อครับผมว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่านะครับนะแต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวเรามาดูแท็กติกทีมมันก่อนครับ แท็กติกทีมที่ผมใช้นะผมใช้เป็นแท็กติกนี้ผมนะ ARG ครับปรับตามนี้เดี๋ยวนะเน้นอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าผมปรับแล้วมันเล่นเข้ามือผมอะนะ <laughs> ประมาณนี้ครับผมแล้วก็แท็กติกนักเตะก็ใช้ตามนี้เลยนะครับนะประมาณนี้โอเคก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในไฮไลท์กันต่อเลยดีกว่านะครับนะถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผมไปฮะ มาครับผมคุณผู้ชมครับมาดูไฮไลท์กันดีกว่าผมจังหวะนี้ก็เป็นฝั่งเราผมตัดบอลไม่ได้แล้วจะสวนครับเกส่งมาที่แวรัตตี้ครับผมแวรัตตี้เห็น Mbappe ชี้ละแล้วก็แทงมาที่ริมเส้นฝั่งขวาให้กับ Mbappe ครับแล้วมาดู Mbappe ครับผมดูความเก่งกาจของเขาครับจังหวะนี้กระชากขึ้นมาล็อกมาหนึ่งทีแล้วยังไงปั่นโค้งๆโอ้โหเข้าไปเลยนะครับผมแค่จังหวะแรกก็สำแดงเดชแล้วครับผม Mbappe ครับชงเองกินเองก็มานะครับผมเอาเรื่องจัดๆแล้วลูกนี้ผมเนมาได้บอลครับพาบอลขึ้นมาผมส่งมาที่ Mbappe ผม Mbappe ก็หลบมาได้หนึ่งครับแล้วจ่ายขึ้นมาที่เนย์มาร์ผมเนย์มาร์ก็เล่นกับ Mbappe สองคนนะเรื่อยๆ Mbappe หมุนมาจังหวะนี้ Mbappe จ่ายมาที่เนย์มาร์ครับเข้าซ้ายเล็งปั่นโค้งๆเข้าไปครับผมโอ้สองลูกนี่คือสวยๆทั้งนั้นครับผมนะสองลูกแรกนี่คือเอาเรื่องจัดๆเลยวะ <laughs> ทีมนี้แม่งยิงโหดมากครับ แล้วเกครับผมได้บอลมาส่งมาที่เอเลล่าครับผมเอเลล่าก็ส่งขึ้นมาที่เกครั้งหนึ่งเกก็แทงมาที่เอล่าเรียบร้อยครับลูกนี้เรียบร้อยจริงๆครับ <laughs> แล้วโล่งขนาดนี้ต้องยิงแล้วผมเอเลล่านะเล่นกันอยู่สองคนกับเกครับผมถือว่าทำได้ดีนะ แล้วจังหวะนี้เอล่าจ่ายมาที่เนย์มาร์ครับผมอันนี้คือแค่นัดแรกน่าจะยิงสี่ลูกแล้วเหรอเนย์มาร์ก็หลอกล่อริมเส้นครับโอ้กลับมาทางเดิมยังไงครับเนย์มาร์เนย์มาร์หยุดบอลแล้วกระดกบอลหนึ่งทีทำไมไม่รู้ครับแล้วพลิกกลับมาส่งเข้ามาตรงกลางที่แวรัตติครับผม มาที่มูนิเย่ยิงลูกนี้เอาเข้าเฉยเลยครับมูนิเย่มาไงครับเนี่ย มายังไงก็ไม่รู้ครับแต่ว่ายิงไกลเข้าไปแล้วครับผมถือว่าเอาเรื่องเลยครับจังหวะนี้มูนิเย่นะแล้วท้ายเกมครับผมนาทีที่เจ็ดสิบครับเอเลล่าจ่ายมาที่คิมเปมเบ้ครับผมเติมขึ้นมาสูงจัดแล้วเติมขึ้นมาอีกแล้วครับผมคิมเปมเบ้หลุดมาแล้วยิงครับโอ้โห กองหลังนะเนี่ย <laughs> นี่มึงกองหลังนะเพื่อนโอ้โหเติมขึ้นมาสูงจัดครับ แล้วแวรัตติครับผมได้บอลมาครับ จ่ายมาที่อีคาดี้อีคาดี้เล่นกับปาราเดสครับผมปาราเดสก็จ่ายยาวออกมาที่เนมาจูเนียร์ครับผมกระชากขึ้นมาเนมายังไงครับเนมาหลอกล่อเนมาหลอกล่อหลบมาได้หนึ่งครับแล้วหลบมาอีกหนึ่งคนโอ้โหหลบสองครับเนมาเนมายิงโอ้โหลูกนี้ ผมอุตส่าห์เอี้ยวตัวให้มันเข้าซ้ายแล้วนะแต่ว่ามันปั่นเท้าขวาเฉยเลยครับ โอ้โหอะไรวะแล้วจังหวะนี้ครับผมดีมาเรียผมหลบมาแล้วเข้าซ้ายแบบนี้ก็ต้องมีอย่างเดียวครับเปิดเข้ามาครับซาลาเบียบอลเล่เข้าไปอย่างสวยงามครับผมคนเปิดก็เปิดดีจ้าตรงนี้ครับดีมาเรียนะ แล้วเขาบุกขึ้นมาบ้างครับจังหวะนี้หลบมาได้ครับยังไง ยังไงครับซาลาเบียเข้าบอลได้บอลด้วยครับผมสวนทันทีครับผมจังหวะนี้แล้วเห็นเพื่อนวิ่งริมเส้นครับจ่ายไหมจ่ายมาครับผมเนมาครับเนมา เนมาเลี้ยงบอลขึ้นมาครับผมเนมามาแล้วแล้วเป็นคาวานี่ครับผมปั๊มบอลมาได้ครับดีมาเรียนโล่งๆครับจังหวะนี้ยังไงดึงจังหวะแล้วยิงเข้าไปครับผม <laughs> มีการดึงจังหวะหลอกให้เขาหลงด้วยครับ <laughs> แล้วยังไงครับจังหวะนี้ตัดบอลได้ผมดีมาเรียนลงมาเล่นเกมรับถือว่าดีครับ เกครับผมเกก็จ่ายตัดมาลูกนี้โอ้โหหลุดเลยครับอีคาดี้ครับผมนานๆจะเห็นหน้าทีจ่ายให้ดิมาเรียผมไม่ยิงเองแล้วยิงเข้าไปผมดิมาเรียครับเรียกว่าลูกนี้นี่คืออีคาดี้ใจกว้างดังมหาสมุทรเลยครับผม <laughs> ไม่ยิงครับผมเป็นหน้าเป้าแต่ว่าจ่ายให้กองกลางนะครับผมนะ ดิมาเรียผมเล่นริมเส้นมาที่ซาลาเบียครับผมดิมาเรียอีกได้บอลอีกครั้งหนึ่งเปิดเข้ามาเอ็มบัปเป้โขเข้าไปครับเอ็มบัปเป้ก็ยืนรออยู่แล้วผมนะริมเส้นฝั่งขวาครับเขาเรียกว่าจองพื้นที่ตรงนี้ไว้แล้วครับผมแล้วจังหวะนี้เขาจะตักข้ามแต่ว่าติดมาคินยอสครับจ่ายมาที่ปาราเดสครับจ่ายมาที่เอ็มบัปเป้ครั้งหนึ่งเอ็มบัปเป้ก็เหมือนจะเสียบอลแต่ว่ากระชากหลบมาได้สองเลยครับผมจังหวะนี้สุดยอดความจี๊ดจ๊าดของเขาครับเอาตัวรอดมาได้แล้วยังไงต่อครับผมแล้วหลบมาทางเดิมครับจังหวะนี้ยิงสวนโอ้โห ลูกนี้สวยจัดๆครับผมชงเองกินเองอีกแล้วครับเอ็มบัปเป้นี่คือมันเป็นตัวที่ผมเล่นในแบบในทีมเนี้ย แม่งชงกินไม่ใช่ดิชงเองกินเองบ่อยมากครับถือว่าเป็นตัวที่โคตรเก่งเลยนะเอ็มบัปเป้ สิบเก้า ซี แอล บวกห้าครับผมแล้วจังหวะนี้ดิมาเรียก็ยิงเข้าไปครับผมไม่รู้ว่ายิงยังไงนะดูไม่ทันครับอ๋อวันเล่ครับผมลูกนี้วันเล่เข้าไปครับสวยงามอยู่ นะ แล้วจังหวะนี้ผมเอ็มบัปเป้ดักบอลไว้ได้ครับผมลงมาต่ำจัดๆแวรัตติจ่ายมาที่เอเลล่าครับคืนมาที่แวรัตติครั้งหนึ่ง แล้วมาที่เอเลล่าครับเห็นเพื่อนเติมขึ้นมาเด็กเลอร์ครับผม มาที่คาวานี่ครับผมคาวานี่พลิกกลับมามาที่เด็กเลอร์วันเล่เข้าไปเลยครับลูกนี้ไม่จับครับผมสวยงามครับสามเหลี่ยมไปเลยเด็กเลอร์ก็เพิ่งเห็นครับผมเพิ่งเห็นในเกมนะเพิ่งได้เล่นครับแล้วจังหวะนี้ครับผมแย่งมาได้ผมแวรัตตี้ครับจ่ายมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ก็พยายามครองบอลอยู่ผมพยายามจะไปเองครับนี่ผมหลบมาได้แล้วยังไงแต่ว่าโดนปั๊มใช่ไหมได้อยู่ครับผมนี่ครับความดื้อด้าน <laughs> ยังได้บอลนะดื้อด้านจัดๆครับผมแล้วหลบมาอีกหนึ่งคนครับผมเข้าบอลพวดไปแล้วยิงสวนลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าเอ็มบัปเป้แม่งสุดจัดจริงๆครับผมบอกเลยคลิปนี้ในฟูลทีมปารีสเนี่ยเอาเรื่องจัดๆนะ โอเคผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับฟูลทีมปารีสแซงต์แชร์แมงปี สิบเก้า ซี แอล บวกห้านะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็เหมือนเดิมครับผมคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับนะโดยส่วนตัวผมค่อนข้างจะค่อนข้างชอบนะทีมนี้ครับมันเล่นแบบเขาเรียกมันบุกมันดีคุณผู้ชมครับมันเล่นแบบเข้าขากันดีอะเวลาเล่นเกมบุกครับผมนะตัวรุกมันแบบวิ่งแบบวิ่งตลอดเวลาวิ่งหาช่องให้เพื่อนจ่ายบอลให้ได้ตลอดเวลาครับผมประมาณนั้นนะผมเลยชอบในจุดจุดนี้นะมันดูแบบเล่นเข้าขากันได้ดีครับสำหรับทีมนี้นะถือว่าเป็นทีมที่น่าเล่นอีกทีมหนึ่งครับผมสำหรับฟูลทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับนะก็โอเคประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับส่วนสำหรับคลิปรีวิวฟูลทีมสโมสร ปี สิบเก้า ซี แอล แบบนี้เนี่ยจะมีมาอีกหรือเปล่าก็รอติดตามแล้วกันครับผมนะผมคิดว่าอาจจะไม่มีอีกแล้วมั้งครับผมนะก็ต้องรอดูครับถ้ามีคนส่งมาแล้วมันเป็นทีมที่น่าสนใจผมก็อาจจะทำอีกนะครับผมนะก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอพอแค่นี้ก่อนนะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ